สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ผมอีกแล้ว alien zone นะครับผมโอเควันนี้ดีดๆหน่อยทุกคนเพราะว่าวันนี้ เออ นี่ครับผมได้มาแล้ว เอ่อเมื่อประมาณ เอ่อเดือนที่แล้วหรือสองเดือนที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าผมจะซื้อเจ้า Nintendo Switch มาใช่ไหมตอนเนี้ยผมซื้อมาเรียบร้อยนะครับผมด้วยเงินเก็บกูเองเนี่ยแหละก่อนอื่นนะผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนก่อนเลยนะผมที่ทำให้ผมมีตังค์ซื้อเจ้านี่ได้นะผมอ่ะขอบคุณคนดูทุกๆคนด้วยนะครับซึ่งผมจะเอาไอ้ตัวเนี้ยมา stream ให้ทุกคนดูนะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมผมจะมา review เจ้า Nintendo Switch กล่องแดงนี้เลยนะผมผมซื้อมาได้ในราคาประมาณเอ่อ หมื่น ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองนะผมช่วงนี้ร้านนี้ส่งไวมากนะเออคือแบบ ผมสั่งเมื่อวานได้วันนี้เออคือแบบไวมากเลยยังไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะสั่งเมื่อวานตอนเที่ยงได้วันนี้ตอนสิบโมงเออได้ไวมากเลยยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทุกคนนะก็ ห่อ เอ่อกันกระแทกมาอย่างดีนะผมข้างหลังเนี่ยเขาเขียนมาบอกว่าติดฟิล์มให้ผมแล้วนะคือผมอะสั่งเออผมบอกกับเจ้าของร้านว่าติดฟิล์มให้ผมด้วยนะเพราะผมเนี่ยติดฟิล์มเองไม่เป็นนะ <laughs> ผมกลัวแบบมันมีฟองมีอะไรเงี้ยเออนะ มา เรามาประเดิมก่อนเลยขอเปิดก่อนนะครับผม นี่แล้วก็ดึงออกเลย ไหน กูเขาห่อห่อมาสองชั้นนะนี่อันนี้ไม่ใช่ชั้นเดียวนะนี่สองชั้นนะ <laughs> ห่อมาหนานะทุกคนไม่ได้ห่อแบบบางๆนะกี่ชั้นวะ สองสองสองประมาณสองชั้นทุกคนถือว่าแบบไม่ได้บางมากไม่ได้หนามากทุกคนก็แบบกันกระแทกกำลังดีนะผมอ่ะร้านนี้เขามีรับประกันนะผมนะผมก็จะ ไว้เคลมได้นะเผื่อมันมีปัญหานะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บอ่าเปิดกล่องมาก็ประมาณนี้โอ้โห กล่องนี้หรูหรูเลยนะหรูเลยนะ กล่องเนี้ยความใหญ่เนี่ยให้เทียบกับตัวผมอ่ะผมจะลอง เนี่ยประมาณเนี้ยอันนี้คือความยาวนะผมเป็นคนสูงร้อยแปดสิบนะผมก็เนี่ยประมาณนี้เลย เนี่ย เห็นไหม อ่าเชี่ย <laughs> อันนี้คือด้านหน้ามันนะครับผมด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับผมอ่าด้านหลังก็จะมีเจ้า ตัวเชื่อมกับทีวีนะแล้วก็อันนี้เป็นตัวเครื่องมันแล้วก็อันนี้เป็น controller นะสองอันแล้วก็จะแถมไอ้นี่มาด้วยไว้ เอ่อต่อจอเล่นนะผมนะ อืมข้างๆนี่ก็จะแบบมีอะไรวะ มีโฆษณาครับผมโฆษณา Nintendo Switch <laughs> เฮียกู review ทั้งกล่องจริงๆนี่ครับผมอันนี้ก็แต่เหมือนจะเป็นโฆษณาเหมือนกันเลยใช่ไหม ไม่เหมือนครับผมคนละรูปกันนะอ่าประมาณนี้ใครที่อยากเห็นรูปกล่องเป็นอย่างนี้นะ อ่าทางด้านตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไง อ่ะวางกล่องแบบนี้นะผมเปิดก่อนนี่คือแบบเปิดครั้งแรกเลยนะ สัมผัสแรกของ Nintendo Switch ปึ๊บ อะไรวะ <laughs> เหี้ย เราต้องเปิดอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราเปิดผิดฝั่งทุกคนยิงมันต้องเปิดฝั่งนี้ <laughs> เกือบแล้วทุกคนเมื่อกี้ไม่เห็นมันเกือบโค้งมาทุกคน นี่เปิดมา วู้ อ่ะนี่ครับผมทางด้านตัวกล่องจะมีประมาณนี้เลยแต่จริงๆเนี่ยมันมีข้างใต้อีกนะอันนี้คือชั้นแรกของมันมีหลายชั้นทุกคนนะ เออก็เราหยิบ controller ออกมาก่อนเลยอ่านี่เป็น controller นะครับผม หน้าตาเป็นอย่างนี้ เห็นไหมอันนี้คือเขาใส่พลาสติกห่อมาให้ด้วยนะครับผมอ่า น้ำหนักนี่ถือว่าถ้าเทียบกันไกลนะอันนี้กรรไกรนี้นะหนักกว่ากรรไกรนะทุกคน <laughs> เหี้ย มันหนักจังวะ เออมันมันถือว่าหนักเลยนะเออนี่สัมผัสแรก อันนี้เป็นฝั่งสีแดงนะผมคือสีที่ผมเลือกซื้อมาเนี่ยผมมันมันมีอยู่เออหลายอย่างมากเลยนะมันจะมีสีดำล้วนสีกับสีเงี้ยแล้วก็จะมีสีของ Animal Crossing นะผมเป็นสี limited อะไรเงี้ยนะแต่ผมเลือกสีสีสีนี้มาอันนี้ก็เป็น limited นะมันไม่ใช่แบบสีดำล้วนสีเหลืองอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะอันนี้แบบมาสองสีนะผมนะเป็นของ limited เหมือนกันนะแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยเขาจะเอาตัวนี้ไปโฆษณานะมันก็เลยดูเป็นทั่วไปนะผมนะมาดูเรื่องของหน้าจอ หน้าจอนี้ผมซื้อไม่ได้มันจะมีอยู่ประมาณสองหน้าจอนะเท่าที่ผมเห็นก็คือ แอล อี ดี กับหน้าจอธรรมดาอันนี้เป็นหน้าจอธรรมดานะผมผมไม่ได้ซื้อแบบ รุ่น โอ แอล อี ดี มานะครับผมอ่ะ อันนี้เป็นรุ่นธรรมดาโอ้โห ใหญ่นะไอ้เชี่ยตอนแรกผมนึกว่าเล็กนะอุ้ยชิ้นนี้ใหญ่จัดเลยนะโทรศัพท์ผมเนี่ย มันเหมือนโอ้โหโทรศัพท์ผมแค่ไหนของอันนี้เองอะโทรศัพท์ผมน่าจะประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยอันนี้คือ iPhone ที่ผมใช้ถ่ายเนี่ยคือ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบนะครับผม นะ เนี่ยมันประมาณเนี้ยอันนี้คือแบบเหมือนเป็นแท็บเล็ตเลยนะดูใหญ่เท่าฝ่ามืออะคือโทรศัพท์ที่ผมถือมันประมาณเท่านี้ อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยทุกคนเห็นปะ อันนี้คือมือผมนะกับโทรศัพท์แต่เนี้ยผมกลางอะกลางสุดมือ <laughs> ใหญ่นะทุกคนข้างหลังเขียน Nintendo Switch นะผมอ่ะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูของกันต่อว่ามีอะไรอีกปึ๊บเปิดมาปุ๊บโอ้โหชั้นสองมีอะไรเนี่ย โอ้โห สุดยอดครับผมสุดยอดไปเลยทุกคนโอ้โห ผมหยิบของอย่างแรกมาก่อนเลยนะผมเป็นของใหญ่ๆนะอะไรก็ไม่รู้อยู่ฝั่งนั้นอ่ะ อ่าอันนี้เป็น เออโอ้โหห่อห่อกันกระแทกมาด้วยนะทุกคนอันเนี้ย เออเหมือนจะเป็นตัวที่ต่อกับทีวีใช่ไหมใช่ครับผมนี่จะเขียนแบบ Nintendo Switch นะครับผมข้างหลังก็เช่นกันนะครับผม ก็คือน่าน่าจะใส่แบบเนี้ยเท่าที่ผมเห็นในเขาทำกันนะใส่แบบเนี้ยทุกคนเสียบสายตรงนี้ใช่ไหม เปิดอย่างนี้ทุกคน เอ่อนี่ก็จะมีรูเสียบสายให้ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมอ่าเนี่ย ส่วนสายก็จะโผล่โผล่มาตรงนี้ถ้าเราปิดนะครับผมอ่ะประมาณนี้เห็นไหมพอจะเห็นภาพกันไหมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเอาตัวเครื่องนี้ออกมาก่อนนะนี่เป็นเครื่องเครื่องไว้เล่นนะคือเครื่องเนี้ยมันสามารถเอาไปเล่นข้างนอกบ้านก็ได้ก็คือผมเสียบอันเนี้ยแล้วผมเอาไปที่ไหนก็ได้สมมติผมจะแบบไปเดินโลตัสแล้วก็แบบไปวางเล่นตรงโต๊ะกินข้าวเนี้ยก็ทำได้ทุกคนแต่ว่าถ้าจะแบบ อยากได้จอใหญ่สะใจแนวแบบ พี เอส โฟร์ เนี่ยก็เชื่อมกับทีวีอันนี้ได้ ซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวสำคัญเลยที่ผมแบบ จะเอามา stream นะผมก็คือตัวนี้เลยนะมันเอาไว้เชื่อมกับเจ้าโน้ตบุ๊กอะไรของผมเนี่ยแหละ ผมก็เอาไว้แชร์ภาพหน้าจอเนาะอืม ผมขอวางไว้ในนี้ก่อนแล้วกันอ่ะจะได้แบบไม่เกะกะอ่ะตัวต่อมา เป็นเอ่อสายชาร์จทุกคน ไม่ใช่สายชาร์จดิอะไรวะไว้ต่อทีวีเออมันคือสายเชื่อมต่อทีวีนะทุกคนอ่ะเขาแถมให้เลย นี่ครับผมนะก็จะมีหัวชาร์จแบบนี้ ไว้ต่อทีวีนะครับชิ้นต่อไปครับผม ของชิ้นต่อไปเป็นสายชาร์จ เห็นไหมอันนี้เป็นสายชาร์จนะอันนี้เป็นอ่าหัวชาร์จเป็นอย่างนี้เห็นไหมประมาณนี้เลยอันนี้รูเล็กน่าจะเป็นสายชาร์จเลยทุกคนไม่น่าจะใช่แบบ เอ่อของไว้ต่อทีวีหรอกมั้ง <laughs> ถ้าต่อทีวีแล้วรูเล็กแค่นี้เกินไปเหมือนรูสายชาร์จนะทุกคนนะหยิบมาให้ดูนะผม ว่าหน้าตาเป็นยังไง เหมือนเหมือนจะเป็น Type C ใช่ไหมเพราะว่าเสียบได้ทั้งสองฝั่งเลยนะเห็นไหมคล้ายๆกับ iPhone นะผมอันนี้อ่าอันนี้ตัวสำคัญสำคัญเหมือนกัน มันเอาไว้เล่นแบบนี้ครับ อันนี้คือ เจ้าคอน controller controller ใช่ไหมทุกคนนะซึ่งอันเนี้ยเราเอาไว้ต่อกับแบบนี้ครับ อ่า ปึ๊บอ่านี่พอมันต่อกันเงี้ยมันก็จะเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมทุกคนเราก็สามารถเนี่ยเห็นไหมตรงนี้จะมีปุ่มกดไว้กดอย่างนี้แล้วก็เล่นเกมอย่างเงี้ยทุกคนเป็นเกมแบบแนวมาริโอไว้เล่นสองคนนะซึ่งมันมีอยู่สองอัน อ่ะเห็นไหมมันมีอยู่สองอันนะทุกคนก็ไว้เล่นกันสองคนได้กับแบบสมมติผมจะเล่นกับน้องผมเนี่ยก็ผมก็ต่อทีวีเล่นกับน้องได้เลยนะผมนะวิธีถอดก็นี่ตรงนี้มีปุ่มให้กดเห็นไหมปุ่มเนี้ยกดปึ๊บต้องกดก่อนนะไม่งั้นมันจะเออมันจะล็อกนะผมนะสมมติอ่ะผมไม่ได้กดเห็นไหมนี่คือขยับไม่ได้นะมันล็อกแก๊กเลยนะอันนี้ก็เหมือนกันนะผมต้องกดก่อน ผมจะลองกดนะ แล้วก็ดึงออกอ่ะเห็นไหมมันจะดึงออกได้ถ้าเรากดนะถ้าไม่กดแล้วเราดึงออกเลยเนี่ยสปริงมันจะเสียนะอันนี้มันเหมือนตัวสปริงนะผมเพราะฉะนั้นก็กดตลอดนะของชิ้นต่อไป ยังไม่หมดนี่น่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นตัวของนี่ นี่เลยเป็นตัวที่ไว้จับนะผมอ่ะนี่เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ นี่ครับผม อ่า ปึ๊บอ่าเห็นไหมดังแก๊กเราต้องเสียบมันดังแก๊กนะผมซึ่งตัวสปริงนะมันจะล็อกนะเรา เสียบไว้เฉยก็พอ อ่าเห็นไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้ไว้เล่นแบบเหมือน เอ่อจอยปกติอะไรเงี้ยทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะก็หมดกล่องนะครับผมหมดกล่องแล้วนี่เปิดให้ดูเราจะมาเจาะเรื่องตัวหน้าจอกับเอ่อเจ้า controller นะผมนะซึ่งตัวหน้าจอเนี่ยมาดูกันก่อนว่ามันเป็นยังไง นี่ตรงนี้จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะข้างล่างก็จะมีรูเสียบสายชาร์จเห็นไหมรูสายชาร์จเนี้ย Type C นี่ลองเสียบปึ๊บ อ่าเห็นไหม ก็ประมาณนี้ทุกคน ดึงออก อันนี้เขาติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับผมมันก็เลยเป็นอย่างนี้อ่ะ อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะผมข้างๆปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็สมมุติถ้าเราจะแบบไปเล่นอย่างที่ผมบอกไหมตอนประมาณเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าถ้าเราไปเล่นร้านอาหารเราจะเล่นยังไงนี่ตรงนี้มีเจ้า เอ่อขาตั้งนะครับผมเราจะลองเปิดก่อนเปิดยังไงวะ กดก่อนเนาะมันมันต้องกดก่อนเนาะมันล็อกอยู่ใช่ไหมผมอันนี้ครั้งแรกเลยกูกูไม่รู้ อ่ะเปิดได้แล้วทุกคน นี่แล้วมันนี้ดังแก๊กดังแก๊กคือสุดสุดเลยนะผมอ่ะเห็นไหมมันก็จะตั้งได้ประมาณนี้นะผมจะลองตั้งให้ดู นี่เป็นยังไงมันจะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนเวลาเราเล่นก็ นี่เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วผมจะเล่นกับน้องก็ถอดจอยแบ่งกันเล่นนะผมได้นะ ผมไปเล่นกับหลายๆคนนะครับผม ตรงนี้ เปิดมาตรงนี้เป็นใส่ memory card นะผมก็คือใส่ความจำเพิ่มซึ่งความจำที่มันมีมาให้อยู่แล้วเนี่ยมีอยู่ที่สามสิบสองกิกะไบต์นะครับผมโอ้ผมจะค่อยใส่เพิ่มที่หลังนะผมซื้อมาแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนู้นเดี๋ยวผมขี้เกียจลุกขึ้นเดินไปนะผมนะ ประมาณนี้อ่ะเปิดมาประมาณนี้นะส่วนข้างบนเนี่ย ถัดจากรูใส่หูฟังใช่ไหมอันสุดท้ายก็จะเป็นรูใส่การ์ดนะผมข้างในก็ต้องใส่แผ่นเกมแล้วก็ปิดอะไรเงี้ยเห็นไหมทุกคนนะมันสามารถใส่แผ่นเกมที่ซื้อแยกได้นะผมซึ่ง ในในเครื่องเนี่ยก็มีตัวเกมอยู่นะแต่ถ้าจะไปซื้อเกมเนี่ยมันก็ แพงกว่าในในเครื่องนี้นะคือมันเหมือน App Store มันเหมือนในนี้มันเหมือนมี App Store อยู่แล้วมีทั้งเกมเสียตังค์และเกมฟรีนะผมแต่ว่า ใครที่จะซื้อแผ่นเนี่ยมันก็จะมีค่าแผ่นเนี่ยมันก็จะแพงกว่าอะไรประมาณนี้อ่ะแต่ใครที่แบบเน้นสะสมเนี่ยซื้อแผ่นเกมก็ก็ดีนะทุกคนผมว่า <laughs> มันก็ดีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันเลยนะ ไหนกดเปิดปุ๊บ กดค้างนะอ่านี่ ขึ้นว่า Nintendo Switch นะโอ้โหโดนรอยนิ้วมือผมเต็มเลยตอนแรกยังไม่มีรอยนิ้วมือเลยเนี่ยแม่งเอ้ยไปโดนรอยนิ้วมือกูไอเวร <laughs> มันบอกว่าให้เรามาเช็คนะนี่คือเพิ่งเปิดเครื่องครั้งแรกนะมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็ เอ่อเช็คว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะ อ่าดังแก๊กแล้ว อีกข้างหนึ่งนะครับผม อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง แก๊กอ่าดังแก๊กแล้ว อ่าพอใส่เสร็จเนี่ยมันก็จะได้แล้วเห็นไหมขึ้น Nintendo Switch อ่าประมาณนี้โอ้โหเปิดเครื่องครั้งแรกไอ้สัตว์เอ้ยกู อ่า โหใหญ่ใหญ่มากเลยทุกคนไอ้เหี้ยผมหันมาอย่างเงี้ยคือมันใหญ่มากเลยมันมันไม่ใช่เล็กๆนะทุกคน ใหญ่นะเว้ย โหนี่นี่ใหญ่นี่ใหญ่อันนี้ผมไม่พูดเลยละอันนี้ใหญ่จริง อ่ะเปิดเครื่องครั้งแรก มีให้เลือกภาษาผมผมจะเลือกภาษาอังกฤษนะเพราะว่าผมพออ่านออกภาษาอื่นกูอ่านไม่ออกเลยจีนอินโดอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขอทำการเอ่อทำตามวิธีสอนของมันก่อนสักครู่นะผมแล้วก็สร้างรหัสด้วยเดี๋ยวมันจะมีให้สร้างรหัสนะครับผมอ่ะไป โอเคทุกคนตอนนี้ผมได้ setting เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะผมอ่าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนนะโอเคอ่าเข้ามาเนี่ยก็จะมีเกมอ่ะเกมดังๆมากมายทุกคนเห็นไหม มี Kirby Fortnite อ่ามีมีเยอะมากเลยทุกคนจริงๆจริงๆมันมีทุกเกมแทบจะทุกเกมใน พี ซี เลยยกเว้น Valorant <laughs> หยอกหยอก Valorant ไม่มีนะทุกคนเผื่อใครจะให้ผมแบบเล่น Valorant ให้ดูหน่อยเนี่ยมันไม่มีนะอ่ะบอกไว้ก่อนเป็นหน้าที่นี้เลยแล้วก็สามารถทัชหน้าจอได้ด้วยอ่ะเห็นไหม อ่าสมมติผมจะเล่นแบบใช้มือเล่นอะไรเงี้ย เล่นสี่นิ้วเล่นอะไรไปของผมนะแล้วก็พวก Apex Legends เนี่ยมีหมดนะทุกคนนะแบบอยากให้ผมเล่นอะไรอย่างงี้ถ้าสมมตินะผมแบบอยากจะเล่นแบบคึกคักขึ้นมาอยากเล่นอะไรเงี้ยผมค่อยๆโหลดทีหลังนะผมอ่าประมาณนี้นะประมาณเท่านี้ทุกคนนะสำหรับ เจ้า Nintendo Switch คือยังไม่ได้ review พร้อมกับไอ้นี่เลยอะ <laughs> แต่ว่าไว้ที่หลังทุกคนไว้ที่หลังก่อนนะจริงๆก็ ผมจะมา review แค่ไอ้ตัวนี้แหละ <laughs> แล้วไอ้ตัวนี้ผมไว้ที่หลังนะผม เออ โห หนึบเลยอะคือ ผมอยากให้เห็นมากเลยมันเลื่อนได้ไปเลยนะทุกคนนี่นี่ดูนะ เนี่ยทุกคนนี่คือเลื่อนได้ไปเลยนะคือข้างล่างเนี่ยมันมันหนึบ เนี่ยเห็นไหมทุกคนตรงนี้มันมันติดไปด้วยยางอะมันเลยหนึบทุกคนเห็นไหมคือจะล้มก็ล้มยากอะเห็นนะ คือโต๊ะเลื่อนแทนอะเอาดิแต่โต๊ะผมมีลูกลูกกลิ้งล้อนะผมข้างล่างนะประมาณนี้ เจ้า Nintendo Switch ผมนะ เดี๋ยวเปิดที่วางมาก่อน แล้วก็วางซะ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ Nintendo Switch วันนี้นะผมโอเคมันไม่มีอะไรเยอะทุกคนก็มีของมาเท่านี้อย่างที่ทุกคนเห็นก็เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นถ้าผมทำได้นะให้แบบมัน stream ลงโน้ตบุ๊กผมหรือลงคอมข้างล่างผมเนี่ยแล้วก็ไป stream ใน YouTube เนี่ยถ้าผมทำได้ผมจะพยายามทำนะครับผมนะประมาณเท่านี้นะผมก็
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ใครไม่ชอบฝากกด sub นะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้าจุบุจุบุจุบุมั่ว